สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมกับรถที่ราคากำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเริ่มซื้อเก็บแล้วนะครับ นั่นก็คือ M3 E92 คันนี้นี่เองนะครับ คันนี้เนี่ยตอนแรกบอกก่อนว่ามาเป็นสีดำแล้วก็แบบตรงไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปไปดูว่าก่อนที่จะทำทุกอย่างเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นรถสีดำแล้วก็ล้อเป็นสีเทานะครับ จัด fitment มาไม่ค่อยได้เลยโอ้เราเนรมิตนะครับนี่เลยเนรมิตให้มันเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับด้วยงาน wrap ของเรา แต่คลิปนี้เนี่ยจะพามาดู Carbon เรามีชุด Carbon tuning part สำหรับ M3 E92 รอบคันแล้วนะครับผมในสไตล์ของ GTS บอกเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่าครับ เริ่มต้นด้วย front lip ครับ เป็น front lip ตรง GTS Carbon นะครับ กระจังหน้านี่กระจังหน้า M3 ขอบ Carbon ดูครับร่องฝากระโปรง Carbon นี่ครับร่องแก้มก็เป็น Carbon แบบนี้ แล้วก็กระจกข้าง Carbon นะครับดูครับ แบบนี้ครับคราวนี้ก็จะมี side skirt นะครับสปอยเลอร์แล้วก็ wing หลังบอกเลยอันเนี้ย wing หลังคือตรงรุ่นของรุ่นนี้เลย เป็น wing หลังทรง M3 GTS นะครับนี่ครับเป็น pure Carbon หมดเลย diffuser 3D design ครับนี่ครับเดี๋ยวมาให้ดู M3 กันดีกว่าครับว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องอะไรอ่ะมาดูเครื่องกันนะเครื่องเป็น V8 นะครับดูครับโอ้เป็น V8 เครื่องใหญ่นะครับ ลูกค้ามีติดชุดกรองอาม่ามาชุดหนึ่งนะครับคันนี้จัดเต็มทั้งคัน เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จนะครับรอรับชมครับ Type1Group Autopart ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับนี่เลยครับ เจ้านี่เลย M3 E92 ครับที่ก่อนมาเนี่ยนะครับรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับ คือลูกค้าต้องการจัดทรงใหม่ทั้งคันนะครับ เราเลยคิดโปรเจกต์กันนั่นก็คือโปรเจกต์ M3 GTS นะครับ ในรหัส E92 คันนี้นี่เองนี่โอ้โห นี่ไง บอกเลยว่าสีนี่แบบตรงสเปคนะครับ ชุดแต่งตรงสเปคหมดเลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้มีทำอะไรกันบ้างกับทาง Type1Group Autopart ของเราบอกเลยว่าชุดโคตรใหญ่คันนี้ครับเริ่มต้นด้วย front lip ครับนี่ครับ front lip Carbon ตรง GTS M3 แท้นะครับ บอกก่อนคันนี้คือ M3 แท้ V8 front lip นะครับเป็น V Carbon นะครับดีไซน์ Carbon เป็น V Carbon ลายก้างปลาแบบนี้ครับ สวยงามครับ แล้วก็ตรง GTS เนี่ยคือมันจะไม่เตี้ยมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ขอบลิ้นอ่ะค่อนข้างบางนะครับ ไปต่อชิ้นที่ 2 ครับนี่ครับกระจังหน้า M3 ขอบ Carbon สวยงามมากนี่นะครับร่องจมูกก็เป็น Carbon นะครับร่องฝาโปรงก็เป็น Carbon เหมือนกันซ้ายขวา ไปต่อครับที่แก้มข้างครับนี่ครับไฟเลี้ยวแก้ม M3 Carbon บอกเลยว่า การเก็บ detail เนี่ยที่ร้านเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าชอบกันมากๆนะครับกับการเก็บ detail เก็บนู่นเก็บนี่ให้เป็น Carbon มาไปดูครับกระจกข้างก็เป็น Carbon ครับกระจกข้าง M3 แท้นะครับและคันนี้นะครับก็มีการบอกเลยว่าอันเนี้ยผิวหลังคาคันนี้เป็นหลังคา Carbon ทั้งบานไม่ได้หุ้มเป็นหลังคาที่มาจาก option โรงงานเลยตอนแรกเนี่ยคือผิวตรงเนี้ยเดี๋ยวผม insert ผิวให้ดูอีกทีหนึ่งผิวตรงเนี้ยนะครับมันเสื่อมละนะฮะเราเก็บผิวใหม่ทั้งบานเลยนะครับเคลือบแลกเกอร์ใหม่เก็บผิวใหม่ให้มันดูเข้มขึ้นนะครับแล้วก็มีการ wrap ใส TPU ที่หลังคาด้วยเพราะเราเก็บงาน Carbon แล้วก็อยาก protect มันไว้ให้เป็นสภาพเงาๆแบบนี้ไปดู side skirt กันครับนี่ครับ side skirt ทรง M ครับเข้ากับ skirt ข้างทรง M3 เดิมๆและจุดที่เด่นนะครับบอกเลยว่าการเป็น GTS นั้นจะต้องมี wing หลังแบบนี้นี่เองนะครับนี่คือ wing หลัง GTS M3 E92 ตรงรุ่นนะครับกระดานนี่บอกเลยนี่ฟังเสียงครับ pure Carbon นะครับด้านข้างตัดสีดำขาเป็นดำด้านกึ่งเงานะครับพร้อมกับปีกข้างแบบนี้แข็งแรงครับนี่ บอกเลยว่า pure Carbon ของเราสวยครับดูครับเดี๋ยวให้ดูไล่ไปเลยนะเจาะ detail กันไปเรื่อยๆนะครับสปอยเลอร์หลังนี่ครับนี่เงาเงาแบบนี้ครับทรง M3 นะครับ GTS เนี่ยจะมี wing หลังแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบ 2 ชั้น และด้านท้ายครับ diffuser นี่ diffuser Carbon 3D Design สำหรับ M3 E92 นะครับ part ทุกชิ้นที่เรานำเสนอไปเรามีทุกชิ้นเลยนะครับถ้าลูกค้าเนี่ยใช้รุ่นนี้อยู่อยากเติมอะไร front lip side skirt diffuser wing หลังสปอยเลอร์มีให้ครบเลยสั่งกันมาได้เลยนะครับคันนี้ครับ ก็มีการจัด fitment ใหม่ในเรื่องของตัวล้อนะครับล้อเป็น Vorsteiner นะครับแล้วก็ทำ hub ใหม่หน้าหลังเลยนะครับลูกค้าใส่เบรกมาอยู่แล้วนะครับก็พ่นสีเบรกเป็นสีส้มนะครับนี่แล้วก็จานเนี่ยทำ hub ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเดี๋ยวเอง insert เข้าไปนะเปลี่ยนหมุดใหม่อะไรใหม่หมดแล้วก็สั่งตัด spacer นะครับทุบดำให้ล้อเนี่ย fitment ของตัวล้อเนี่ยเสมอกับโป่งแต่ไม่ติดนะครับเราจัดทรงออกมาค่อนข้างสวยสวยงามครับเรียบๆแต่มีดีไซน์นะครับ ใส่ skirt Carbon สวยครับสุดท้าย ใส่ Carbon เสร็จก็ต้องจบด้วยงาน wrap นะครับคันนี้ wrap เป็นสีส้มนะครับบอกเลยว่าเป็นสีส้ม GTS นะครับเป็นเกรด PET แล้วก็เดี๋ยวให้ดู detail แต่จุดนะตามกันชนตามมุมต่างๆนะครับเราเก็บให้เรียบร้อยหมด นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ M3 E92 ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้มาแต่งอยู่เราก็มีคลิปมานำเสนอของแต่งนะครับป้ายยากันเลยว่าไม่ว่าจะเป็น Carbon เอากันแบบคุยกันแบบคลิปกันง่ายๆไปกันเรื่อยๆไม่ต้องมีพิธีรีตองเยอะเน้น detail เน้นผลงานนะครับการรีวิวของเราโอเคฝากด้วยครับใครที่ใช้ M3 E92 อยู่อยากเติมตรงไหนบ้าง front lip side skirt diffuser wing หลังสปอยเลอร์กระจกข้าง Carbon คือต้องการแต่งแบบนี้เลยนะครับทักมาหาที่ Type1Group ของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากร้านด้วยครับ Type1Group Autopart นะครับการแต่งรถยุโรปนะครับเราถนัดมากๆไม่ว่าจะเป็นท่อชุดแต่ง Carbon wrap ล้อฟอสสั่งตัดสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนฝากคันนี้ด้วยนะครับผม นะครับ ฝากชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ